การพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับวิเคราะห์ปัญหาการไหลสูงสุด ประเทศไทยประสบปัญหาด้านทรัพยากรน้ำเป็นประจำทุกปี ทั้งอุทกภัย ภัยแล้ง และดินโคลนถล่ม เป็นต้น สร้างความเสียหายต่อชีวิตความเป็นอยู่และทรัพย์สินของประชาชน และยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในวงกว้าง ดังเช่นเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปี 2554 การศึกษาสภาพการไหลและปริมาณน้ำในคลองต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นปัญหาที่สำคัญ อย่างไรก็ดี เนื่องจากโครงข่ายคลองต่างๆมีเป็นจำนวนมาก การบริหารจัดการทำได้ลำบาก จำเป็นต้องมีระบบเพื่อช่วยในการวิเคราะห์และช่วยประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการ ควบคุมปริมาณน้ำให้มีความเหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุดในกรณีที่ปริมาณน้ำไม่อยู่ในระดับปกติ ทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร องค์กรมหาชน จึงได้ร่วมมือกับทีมอาจารย์ในคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดทำโครงการที่ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาการไหลสูงสุด ผลที่ได้นอกจากจะทำให้ทราบถึงค่าการไหลสูงสุดที่ระบบโครงข่ายคลองในกรุงเทพจะสามารถรับได้แล้ว ยังจะสามารถวิเคราะห์คอขวดในโครงข่ายที่เป็นปัญหาทำให้การไหลไม่เต็มประสิทธิภาพได้อีกด้วย
สำหรับโครงงานนี้นะครับ เราก็ได้พัฒนาปลั๊กอินนะครับ ภาษา Python สำหรับ QGIS ขึ้นมานะครับ QGIS นะครับ หรือ Quantum GIS อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรม GIS นะครับ ย่อมาจาก Geographic Information System นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับ แล้วก็ Open Source ด้วยนะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับของหน้าจอนะครับของโปรแกรม QGIS หลังจากที่เราติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูเหล่านี้นะครับ เป็นปุ่มนะครับ เหล่านี้ปรากฏขึ้นมาบน Toolbar นะครับก็ลองเปิดตัวอย่างขึ้นมาดูนะครับ ลองเปิดตัวอย่างเพื่อคำนวณหา bottleneck นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟนะที่จำลองระบบคลองตัวอย่างนะครับ เรากดปุ่มนี้ครับคำนวณหา bottleneck นะครับ สังเกตว่า plugin ตัวนี้นะครับก็จะคำนวณมานะครับ อันนี้ได้มา 3 ชุดนะครับ ที่แสดงตอนนี้นะครับ สีแดงๆตรงนี้เป็นชุดแรกนะครับ bottleneck 1นะครับ แล้วก็บอกว่าระบบนี้นะครับมีค่า max flow เท่ากับ 3 นะครับ ก็คือว่าไหลนะครับจาก source นะจุดนี้นะครับเบอร์ 4 นะครับ ไปถึง sink นะครับ จุดนี้ได้เท่ากับ 3 ระบบนี้นะครับสามารถที่จะปรับปรุงเพิ่มได้อีก 7 นะครับ ก็คือว่าถ้าเราปรับ 2 เส้นนี้นะครับขึ้นอีก 7 นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ max flow ก็จะเพิ่มขึ้นทั้งหมดเป็นอีก 7 ก็คือรวมแล้วก็จะกลายเป็น 10 หน่วยนะครับ อันนี้ผมขอโชว์ค่า flow แล้วกันนะครับ ก็กดปุ่มนี้ได้ครับ change style นะครับ เพื่อดูค่า flow นะครับ ตอนนี้ไหลไปเท่ากับ3ถูกไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้น max flow ตรงนี้นะครับที่นี้เป็น3นะครับ แล้วก็ดูนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ สามารถที่จะดู bottleneck ตัวถัดไปได้นะครับ อันนี้ก็จะมีค่า increasing flow เท่ากับ7นะครับ ถัดไปก็ increasing flow เป็น3นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าปรับปรุงชุดนี้นะครับ 2 อันนี้ที่สีแดงๆตรงนี้นะครับ ที่เป็นคอขวดนะครับ ปรับปรุงขึ้นมาอีก3นะครับ แล้วค่า flow ทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็น6นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับชุดนี้นะครับ ปรับได้7นะครับ ค่า flow ทั้งหมดก็จะกลายเป็น10นะครับ สมมุติครับว่าจะลองปรับตัวชุดนี้ดูนะครับ ชุดที่3จาก3นี้นะครับ ก็ทำได้โดยการไปแก้ข้อมูลนะครับที่ตารางนะครับในนี้ก็ได้นะครับ แก้ค่าของความจุได้นะครับ หรือว่าจะแก้อัตโนมัตินะครับ ให้ปรับขึ้นเท่ากับ3ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ increase flow นะครับ อันนี้คือปรับแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าเมื่อกี้นะครับ มีค่าเป็น2ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น5นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น4นะครับ ขึ้นอีก3หน่วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็บอกว่าก็ลองหาคอขวดอีกรอบหนึ่งนะครับ กดปุ่มดูนะครับ ค่าของ max flow ต้องกลายเป็น6นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น6แล้วนะครับเราสังเกตว่า bottleneck ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มี3ชุดเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปละ กลายเป็นเส้นนี้แทนนะครับ ชุดนี้แทนครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของการใช้งานตัว plugin นะครับ เพื่อที่จะคำนวณหาคอขวดนะในระบบง่ายๆตรงนี้นะครับ คราวนี้มาลองดูกรุงเทพนะครับ ฝั่งตะวันตกบ้างนะครับอันนี้คือเครือข่ายของคลองนะครับ ในกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ใส่มาตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่สมมุติขึ้นมานะครับ ยังไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผลที่ออกมาก็ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่สมมุติขึ้นมาเพื่อทดสอบก่อนนะครับ ก็กดปุ่มคำนวณดูนะครับ ก็สังเกตคือคำนวณอย่างรวดเร็วนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะหา bottleneck ได้นะครับ บอกว่าอันนี้นะครับเป็นชุดแรกนะครับ คือเส้นนี้นะครับ มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ แล้วก็กดดูนะครับว่า max flow เท่าไหร่นะครับ increase ได้เท่าไหร่ ปรับปรุงนะครับ เช่นบอกว่าปรับปรุงเส้นนี้อีกนะ15 หน่วยนะครับ max flow ทั้งหมดก็ขึ้นอีก 15 หน่วยนะครับ แล้วก็ดูชุดถัดไปได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ